มันโทรหาข่อยข่อยบ่รับมันได้ยิน
มาทักทายสบายดีพ่อพี่น้อง
มันยังให้ให้เอาออกเหียนกิน
เอฟซีเบิร์ดสุขุสุคนสมองสุบอนพี่น้องว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศ
เบิดเฮาน่ะ มันบ่ฮู้อยู่ว่าเฮากำลังอยู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะแพงพี่น้องอ่ะเปิดภาพมากะกำลังกินข้าวกินน้ำพี่น้องสะแพงกับบ่าวยาวกับไปซื้อแนวมาเฮ็ด สิ้นดาดกินพี่น้องเอ้ยมามาเด้อ ก็อยากมัวๆเนาะ
แค่สบายดีเด้อ
ดินด่า มันก็บ่ได้คลับมันหักจักมันเป็นอะไรมัน
มันบ่อยากใช่ไหม
อืม เอออีแม่น่ะแห้งมากอันหอยเรือน้ำเจ้า ไอ้ที่ได้ มันลูกบ่ได้มักกิน คือ อยากกินก้อยปลา โอ้ว่าเดี๋ยว จะออกมาวันนี้ บ่ได้อะไรบ่ที่
อืม อยากแห้งเนาะ
ต้องใส่ยาปูอยากไป คือแม่มาน บ่แล้วบ่ทั่ว เมื่ออันนั้นเพิ่นให้อันเขาเฮ็ดฐาน เพิ่นว่ามั่นใจเด้ สิกินคักๆว่าได้
เอาค่ะ
ไปในมื้อบุญเขาเลยหาปลาบ่ได้
อยู่ใส่อยู่ว่าอยู่ปักซี่
อยู่บ้าน ใกล้ที่บ้านแม่
มาเด้อกินสิดาเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ
มาเด้อมาเด้อ
อร่อยอร่อยอร่อย
ฝนตกบรรยากาศพี่น้องเลยกับกินได้เข้ากันดี
คือเยอะเจ้าหิวข้าวแล้ว
บ่ได้กินเบิดมื้อเลย
เขาบ่ได้เขาออก
กินต้มหมี่
ออกจากบ้านบ่ได้พี่น้องเลย
กินต้มหมี่
เพิ่นว่าเป็นแม่สามมื้อ
พอยาวก่อนมาหาลูก
บ่มีรถ
ฝนตก
เขาก็ยังเขายังบ่ได้ให้ เช่าเป็นบัตรเลยแค่มาทำดีที่เขา
ดังๆปีดปีด เพิ่นก็อยากมาส่งรถให้เจ้าอยู่ ไปว่า
ถ้าหลุดบ่ได้บ่
เขา เขาฮอดบ่ให้ตีงเงินเด้อ ว่าอัน เป็นอันนั้น เลือดมันออกหลายตี
จริงจริงหมอคือตอนนั้นหรอวะ
อืม
กินสามคนพี่น้องเอ้ยพอสะแพงเพิ่นบ่สบายเพิ่นนอนข้างในเนาะ นั่นนี่ไปส่งแม่ คือบ่ได้อะ เพิ่นไว้ทิ้งก่อนบ่
อืม
เพลง คนแก่
ไม่นะ บอกว่าอะไรบ้าง
ไปแล้ว
นะ
โอ้ อยู่เป็นแคมทางกับบ่ดี บ่แม่นอยู่
เพิ่นห้องดังๆมันบ่ตามน้อยนะ หนึ่งเออเลย
หืม
เลย
ฮะ
เปิดตัวเหรอเออ
ร้องเพลง
มาออกมาแล้ว
อืม
มันแก่มันบ่เหลือง
อย่างก็อย่างมากเลย เมื่อไหร่เสีย
บ่ชมหิวเนาะ
นะ
ได้ กินตอนค่ำอิ่มบัด
ต้นมันอยากหาอยากเบิดเลยอันนั้นก็อยากอันนี้ก็อยาก
หิวอยากแล้ว
อ่ะ
มีแค่บ่อยู่ บอกเลยอันแค่อยู่จังหวัดมันเอารถมาส่งเจ้าเนาะ
ไม่ใช่เออแม่นแหละเนาะ มีหมี่ห่อเดียวเลยกินหมี่ ก็ฝนตกน่ะมันก็ขี้ข้าน
เออมันดังก็แห้ง
ฝนตกเนี่ย ตกเรียรออยู่อืมบริเวณมอเลย จะไหนกินปล่อยเขื่อนไหมกินเขื่อนคือกินระเบิด
เพิ่นแต่งตัวเพิ่นสิได้ไปจ้ะนะครับ
แต่งตัวเขื่อนอะไร
มันดีใจเลย
เช้ามันก็โทรมามันบ่มาบ่ มันบ่มาบ่ ฝนตกอยู่อ่ะ
ใช่แล้วค่ะแค่นั้น มันมาแล้ว
มันโทรแต่อยู่หมกโบ่มาบ่บ่มาบ่บ่มาบ่อยู่หมกบ่ได้ตกบ่ได้
มันมา มันเป็นรถอะไร
อืม
มาใส่อยู่ในรถเมล์
มันเป็นหยัง
มาใส่อยู่ในรถ รถสวรรค์ สวรรค์เชโน
อืม
เขาหลอกไปหลอกมาเขาถาเอาคน
เออ
จนหอดสองสามโมง มันไปคุย จนค่ำ
จนฮอดจมูก
สี่โมงก็บอกเชโน
มาไม่ได้ลูก ไม่แต่ว่าสิออกก็ออก
อ่ะ
ย่องแล้วย่องแล้ว
ข่าวไม่น่าจะข่าว
ออกเดี๋ยวนี้ออกเดี๋ยวนี้ ไป
ยาวเอามาแป๊บซี่
เออ
เพลงเพลง
เพลงเพลงหยัง
อืม
จะเปิด ทรมานหลายจะบ่เปิด ต้องลุกนั่งลุกนั่ง ยิบยิบเลย
อืม
เด้ นี่แหละฮอด
มันถ่ายทรมานเลยพี่น้องถ่ายนะคะลุกขึ้นลุกขึ้นมอบเพลงเปิดเพลง
ลิขสิทธิ์เนาะพี่น้อง มันตกบ่
คนหยิบนะ
บ่
มันตกมันไป
เหนื่อยทรมานเลย ไปดัดข่าวอยู่พุ่นมาไหม
ฮะ
ไปดัดข่าวอยู่ทางพุ่นบ่
ไปพี่ประสาทเด้
อืม
แต่พี่ประสาทคุณเมื่อเนี่ยเรานั่งแล้วก็เขาหามาขายไปกอง
อืม
หาคุณมึงใจมาเมื่อ
หาประตู
ซื้อใส่กระสอบ
ตอมแทน
ตะกี้เขาก็จื้อได้
มันจะมาขายเป็นกระสอบ
ขายเป็นกิโล
อืม
กระสอบ ไอ้ที่เขาซื้อเขาไปแลกคำอยู่เหนือเลย
อืม
ไปยังนอก
ไปปนบ่
นะ เออเที่ยวพี่ไปปล้นแล้วไปแลกคำ
อืม
พอเฒ่า พอเฒ่าผัดลูกยังน้อย มันลูกใหญ่กัน นี่พอเอาแววเรารวยแต่เราเอาเขาไปแลกคำ
อืมสมัยตะกี้
โอ้ จังซี่นะ
อืม
อืม
เขาได้คำก็ได้บ่เดี๋ยวนี้
เอาไปเฮ็ดนาก็เนาะ
เขาได้คำก็ได้บ่ตะกี้
เอามัน ทางนั้นมันมีมันบ่มีเขาเลย
เอาเขาไป
อืม
แค่จะปูนเลยเฮ้ย
ขายนมเนื้อแล้วก็ เป็นนัว
อืมมันเป็นนกไปแรก
ไปแลก
แบบว่า ช่วงนั้นมันก็ยังบ่ทันเจริญหั้นนะบ่มีรถบ่มีรางบ่มีเงินมาซื้อข้าวซื้อน้ำ
เป็นนัว มีแต่หญ้าแหล้ว คุยสักหญ้า
อืม
เป็นนัว
ก็คือสมัยตะกี้นั่นแหละเขาว่าไปซื้อสัตว์ซื้อหยังมาไหมเนาะคันมีครัวมีงัวก็ขี่ครัวขี่งัวไปนำแม่เนาะขี่เกวียนไป
อืมเป็นไง
หึ
ย่าง แต่เฮายังทันเปลี่ยนน่ะ
ทันกัน
เฮายังได้เฮายังเฮายังได้ขี่
ตะกี้แม่กับปลาขายเกียม
เฮาได้เฮายังได้ขับ
ทำไมเนาะเอาเกียมมาขายเอาปลา
ตีนเกียน
อืมตีนเกียม
ไปซื้อตีนเกียน
มาขาย
ได้ขับจนได้ได้ขับ ได้ขี่เนี่ย งอบักเถิกเขาจำได้
ตีนเกียนเป็นหยังก็ซื้อเป็นไม้ขะยูง
แกไม่แก แกไม่แกหยังกี้ก็มีแต่งัวนะแก
เอองัวเกียน แต่หลังจากมันเบิดหยกมันแหละ ซุมแม่ไปซื้อ ตีนเกียนน่ะ เป็นหยังเขาจะซื้อมันเป็นไม้ขะยูง
อืม
ถ้าบ่แม่นไม้ขะยูงน่ะเขาบ่เฮ็ดตีนเกียน
มันบอกแข็งหมา
ความหมายอะนะ
ไม่มันแข็ง
ไม่มันดีเลย
อ่า คือสมมุติ เขาซื้อไม้มุงเฮือน มันก็เป็นไม้รุ่นดีไม้แดง
ไม่สมัยตะกี้เนาะ ไม่มันมันอึดอะนะ
เลื่อยไม้เลื่อยตอกตะกี้
แต่กี้มันมีแต่ของดีนะ
อันเลื่อยไม้อันอยู่คนละอยู่คนละฝั่งเนี่ยเฮาก็ทันอยู่เด้เฮาก็ยังเรื่อยๆอยู่
อืม
เลื่อยเฮือนอยู่
อืม
เดี๋ยวนั้นพ่อแม่
แต่กี้มันจะเลื่อยนะ
ไปกินนะ
เปิดเตา
อ่ะพ่อแม่น้องสะแพงก็สิได้ขอปิดคลิปแล้วสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณกับใจนำพ่อแม่น้อง เอฟ ซี เนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสะแพงโดยที่บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องถ้าว่าสะแพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ยังบ่ถูกบ่ต้อง เฮ็ดหยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องสุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยพ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีสำหรับคลิปนี้ขอกราบสบายดี